อ่ามาถึงแล้วครับผม ตอนนี้ผมเข้ามาภายในงานแล้วนะครับ งานปัจจุบันงาน เอ่อ Hilux Revo Festival นะครับ ซึ่งจัดในเซ็นทรัล ซึ่งแต่เดิมเนี่ยที่เพิ่นให้ข้อมูลมาคือว่าแต่เดิมเนี่ยทุกทีมันจะงานมันจะจัดที่พ่อขุนนะครับงานพ่อขุนทีนี้เนี่ยงานพ่อขุนไปยกเลิกไป เพราะฉะนั้นเนี่ย มันก็เลยเออ move เอา งานงานของโตโยต้าเนี่ยเอามาจัดในเซ็นทรัลเอา เพื่อที่ให้ ลูกค้าหรือผู้ที่สนใจกับรถโตโยต้าเนี่ย เข้ามา สอบถามข้อมูลมาดูโปรโมชั่นอย่างต่างที่เคยที่เราเคยเห็นในงานพ่อขุนนะครับ เพราะว่าในเวลาเวลามีงานมีอีเวนต์ต่างๆในงานพ่อขุนเอ้ยงานอย่างเอ้ยเนี่ยเขาจะมีโปรโมชั่นพิเศษของ ค่ายรถต่างๆเยอะแยะมากมายนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้โตโยต้าก็เช่นเดียวกันนะครับโตโยต้ารีโวอ่ะเพิ่งก็เอา ยกเอาสิ่งที่จะเกิดขึ้นในงานพ่อขุนเนี่ยยกมาที่นี่แทนนะครับมาที่นี่แทน นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในเนี้ยมันจะมี ความน่าสนใจบางอย่างอย่างใดเนี่ยนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปเจอกันในงาน ตอนนี้ เราเข้ามาในงานโอ้คนจะนักเนาะ มันอย่างกับล้ำเหนือนี่นะครับ
ครับผม
อ่า
อันนี้เป็นการ
เดี๋ยวเนอะ
ลงทะเบียนรับของที่ระลึกนะครับผม
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ๋อ
เดี๋ยวเชิญทางด้านนี้เลย เดี๋ยวเขาจะเอ่อลงทะเบียนด้วยการสแกน คิว อาร์ code ตันนี้นะครับ นี่เนาะ
อ๋อนี่นี่นี่ครับครับก็นี่
อ่าเดี๋ยวเขาสแกนคิว อาร์ code ตรงนี้ก่อนนะครับ อ่าหลังจากสแกน
อืม
คิว อาร์ code เสร็จปุ๊บ เดี๋ยวเขาจะได้
อันนี้ลงเหมือนกับไทยชนะอำใจการหรือว่ามีเคียว่โค้ดอะไรอย่างนี้
เอ อ คิว อาร์ code ลงทะเบียนร่วมกิจกรรมครับ
อ๋อโอเคโอเคเอาลงตรงนี้ก่อนนะนะก็สเต็ปเอามาลงทะเบียนตรงนี้ก่อนนะครับ
ครับผม อ่าลงทะเบียนตรงนี้ก่อนครับ
แล้วทีนี้อ่าก็จะไปจะได้อย่างขึ้นมานะ
อ่าเราก็จะได้เอกสารเพื่อที่จะไปเดิน walk rally เล่นเกมของเขานะครับ
อ๋อโอเคโอเคครับอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมลงทะเบียนกัมนะครับเนอะ
ครับ
เฮ้ยได้มาแล้วครับ เป็นใบร่วมกิจกรรมเออนะครับเดี๋ยวเราจะไปเล่นกิจกรรมกันแต่ตอนนี้เดี๋ยวเดี๋ยวผม ขอไปเดินสำรวจแวะๆตามนี้กัมนะครับเดี๋ยวผมมาเล่นกิจกรรมกันเนาะ
โอเคเดี๋ยวเขาจะมาเล่นเกมกันนะครับ
มาแล้วครับ
ก็คือโยนลูกบอลเพื่อเข้าเอ่อตรงนี้ตั้งสามตั้งสามลูกนะครับผมมีสามลูกถ้าโยนเข้าสามลูกก็จะถือว่าผ่านด่านนี้ไปนะครับ
อ๋อ
อ่าอ่ะลูกที่หนึ่งครับผม ลองดูครับ
ผมเล่าหูไหนก็ได้ก็ไปจะได้
เอาหูไหนก็ได้ครับผมตอนนี้
ตายแล้วค่ะ
เออ
รอบแรกผมได้ละผมได้กี่แล้วกูว่านะ
อันนี้จะอันนี้ลองนี่ลอง
เอาลองมาได้ลองมาได้
อ่าเอาแหมกำครับผม
ลองมาได้ลองกำ
อ่า
yes ลงครับลงลงตีสองลงนะครับเน็ตเนาะเอ้ยมามาความกำความกำต้องเล่นเนี่ยเล่นความรุนแรงนะผมว่านะ
เออ
เออ บัดได้
ลูกที่สามครับลูกที่สาม
ตีสามเนี่ยแก่ครับผมว่านะ
เออโอเค
เนี่ยมันแหงนะบัดได้มันต้องมาเบาต่อไปครับ
เกมนี้คือการยืนบนลูกบอลครับผมเพื่อที่จะทรงตัวเหมือนรถรีโวเขาครับมีช่วงล่างที่ดีเดี๋ยวเขาจะมายืนตัดนี้เพื่อว่าเพื่อดูว่าตัวเขาเองมีการทรงตัวเป็นจะได้ห้องนะครับเดี๋ยวเชิญขึ้นตรงลูกบอลได้เลยนะครับ
อืม อ๋อ อันนี้สี สีจะบะยากสีจะบะยากเดี๋ยวผมลองพอเนาะโอเคครับ
ได้ครับผม อ่ะลองดูนะครับว่าสามสิบวินาทีจะได้กอส่วนฝาก
ฮะเดี๋ยวแล้วมึงมีเทมเมื่อกี้
ยืนได้เลยครับอ่ะยืนยืนหันหน้าตั้งเพศเลย
อ่ะโอเค
เอ อยืนได้เลยครับยืนแล้วปล่อยมือนะครับสามสิบวินาทีเนาะ
นี่นะ
อ่าสามสิบวินาทีหนึ่งสองสามมาอ่าลองพอแล้วสามสิบวินาทีจะได้ก่อนนะครับแล้วแล้วแล้วมีการ
เอาต้องมาย้างอู้เอาต้องมาอู้สักอย่างนึงเอาอู้ไปเลย
แล้ว อุ้มมาได้แหละเขาต้องคุยกันไป
ครับ
อ่าผ่านไปแล้วตอนนี้สิบห้าวินาที
สบาย สบาย
สบายอยู่เนาะ
ได้อยู่
อ่าได้อยู่นะครับ
ได้อยู่กี่วิว่ามาเข้าใจ
อ่ะจะหมดถึงแล้วยังสองห้าแล้วครับสามสองหนึ่ง
เต้นกันได้เลยอ่ะ
แล้วสุดยอดสามสิบวินาทีนะครับว่า
ไปเลย อันต่อไปสุดท้ายเจ๊กะสุดท้ายก่อน
อันนี้จุดที่สามของเขานะครับก็คือการถ่ายรูป shoot and share กับ backdrop Revo อ่าครับเดี๋ยวเชิญมาตรงนี้
ถึงมาถ่ายตรงนี้
มาเลยครับเพื่อถ่ายรูปตัดนี้นะครับแล้วก็ช่วยโพสต์
อ๋อ
Facebook แชร์เปิดสาธารณะแล้วก็
ไอ้ยะ
แฮชแท็กคำว่า
ไอ้ยังอ่ะ
Revo Festival สองพันยี่สิบ จังหวัดเชียงราย
เอาบุญอ่าโอเคครับโอเคมา
อ่า อ่าหนึ่ง
ไปเดี๋ยวผมขอถ่ายรูปกัน
อ่าได้เลยครับ
ตอนนี้สเต็ปง่ายๆมันมีที่ก็คือตะกี้เราไปลงทะเบียนเซตนะครับก็คือไปเล่นเกมสองเกมที่ผมเล่นตะกี้เนี่ยนะนะครับแล้วก็มาถ่ายรูปที่ backdrop backdrop ตรงนี้นะครับตรงนี้นี่นี่แล้วตรงนี้นะครับเสร็จแล้วแล้วจากตรงนี้ก็คือแค่ไปก็จะได้ของที่ระลึกละนะครับไปครับของที่ระลึกกันตรงนี้ก็หา
อ่าเดี๋ยวรอเอาตรงนี้นะครับแล้วก็เอา
ของที่ระลึกนะครับ
อ่ามีแมสนะครับมีเจลแอลกอฮอล์แล้วก็มีบิงโกอ่าบิงโกนี่เอาไว้
มีโกเล่นไหนฮะหมอ
รุ่นทอง
ไอ้จ้ะ
นะครับรุ่นทองตอนเย็นอ่าเดี๋ยวหมอมพืชเลยนะครับ
อ่า โอเคครับขอบคุณครับ
นะเดี๋ยวไปตัดเอาช็อต
อ่า ตอนนี้ผมได้ไอ้อย่างก็
เอ่อช็อตอธิบายว่าวันที่สาวมีทันวอยเนาะอ่าได้ครับ
ไอ้ใบบิงโกมาอันหนึ่งนะครับตะกี้เนาะจากที่เราไปเล่นเกมเล่นอย่างสปาโลโกเนี่ยแล้วมันมีอ่าบิงโกมาให้ซึ่งบิงโกเนี่ยอ่าเปิ้นจะเล่นตอนบ่ายสามของทุกวันเนาะนะครับทุกวันงานของเปิ้นนะครับจะมีตั้งแต่วันนี้นะครับตั้งแต่วันที่สิบสามเลยเตอะนะครับจนถึงวันที่สิบเออที่สิบเอ็ดนะครับสิบเอ็ดน่าจะเป็นวันติดนะครับน่าจะเป็นวันติดซึ่งในงานจะมีศิลปินเนี่ยมากมายนะครับมีมากมายน่าจะมีไฮไลท์รู้สึกจะเป็นวันที่สามนะครับที่มีจะมีท่านวอเปิ้นมา อ่า ปาฐกถาธรรมนะครับในในงานตัวนะครับในงานตัวเพราะฉะนั้นภายในงานเนี่ยนะครับมีสิทธิ์ลุ้นเงินแสนนะครับเงินแสนนะครับแล้วก็รถเครื่อง ใหม่หนึ่งการโอ้ซื้อรถได้รุ่นนี้ตัวนี้ รุ่นรถเครื่องด้วยอ่ะนะครับโอ้น่าสนใจน่าสนอ่ะมาถึงแล้วครับโซนของอย่างก็ ที่เป็น จัดกิจกรรมนะครับซึ่งตรงเนี้ยมันจะมีที่ผมว่าเจ้าอะ เมื่อเขาได้ไอ้ใบใบบิงโกมานี่นะเขาก็จะมา เพื่อนจะมีจับจับบิงโกกันที่นี่ตอนบ่ายสามนะครับ ภายในงานนะครับมันเป็นแบ่งเป็นสามโซนนะนี่มีโซนหนึ่งโซนสุดท้ายนะครับโซนนี้จะเป็นรถไอ้หมูจัดหนักไอ้หมูรีโวล็อกโคนะใครสนใจ ไอ้รถเท่ๆวันนี้นะรีโวล็อกโคฟอร์จูเนอร์นะดังเท่นัดขนาดนะครับอันนี้ผมว่าจะได้ซื้อมาได้ <laughs> รอสักบางสักรอรอทุ่งหน่อยก่อนนะ ไอ้ไหนคิดว่าผมขอลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าร้านลาบร้านไหนยังไม่รู้เตือนนะครับเดี๋ยวว่ากันกำโอเคสวัสดีครับ